คุณกำลังฟังล้านนาไนตี้ช็อคกับรายการมนต์ลี้เมือง
มนต์ลี้เมือง ฟังเรื่องผี ฟังมนต์ลี้เมือง พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปรู้จักตำนานลึกลับ เรื่องเล่าขนหัวลุกในแผ่นดินล้านนา จากช่วงเปิดตำราผี พาคุณผู้ฟังไปรู้จักผีนานาประจำถิ่นภาคเหนือ และคำเล่าจากปากคน หรือเสียงร่ำร้องจากวิญญาณ ในช่วงเล่าผีตามตำรา ทุกวันเสาร์ห้าทุ่มครึ่ง ทาง YouTube Channel ล้านนา ไนท์ช็อค
ฟังเรื่องผี ฟังมนต์ลี้เมือง ช่วงเปิดตำราผี เปิดตำราวิชาหลอน คืนนี้นะคะอยู่กับพวกเราสองคนอีกเช่นเคยค่ะ คาริน่าและโกสตี้ จะพาไปพบกับตำนานผีใหญ่โตระดับเมืองล้านนาเลยก็ว่าได้ เพราะเขาเนี่ยไม่ได้มาแค่คนเดียวนะคะ แต่ขนลูกมาถึง สามสิบสองตน
โอ้โหมาเยอะกว่าทีมฟุตบอลอีกนะคุณคาริน่าเรียกว่ามาเป็นหมู่บ้านเลย
<laughs> ค่ะ
แต่ถ้าพูดถึงผีที่มีอิทธิพลทั้งในเรื่องของความเชื่อ เรื่องเล่า แล้วก็พิธีกรรมในเชียงใหม่เนี่ย ใครๆก็ต้องเคยได้ยินชื่อนี้บ้างเลยนะคุณนะปู่แสะย่าแสะ
ค่ะ อ่า
ผียักษ์คู่ที่อยู่ในตำนานชาวลัวะเจ้า คืนนี้นะคะเราสองคนจะพาย้อนลึกเข้าไปในผืนป่าเมืองเชียงใหม่ ที่ไม่ได้มีแค่ต้นไม้
อืม
ไม่ได้มีแค่ธรรมชาติ หรือว่าเสียงสัตว์กลางคืนค่ะคุณ
ค่ะ แต่ยังมีดงต้องห้ามที่คนเฒ่าคนแก่เนี่ยเตือนนักเตือนหนาว่าอย่าเหยียบย่ำเข้าไปหากไม่แน่ใจว่าเป็นคนหรือผีที่เดินอยู่ในนั้นค่ะ
อืม ตำนานของปู่แสะย่าแสะเนี่ยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องผีเท่านั้นค่ะ แต่ว่ามันคือเรื่องราวของความขัดแย้ง เรื่องของความเชื่อนะคะการจัดการทรัพยากร
อืม ค่ะ
รวมไปถึงวิญญาณของผู้พิทักษ์ด้วย ที่คนเมืองหลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ค่ะ
คืนนี้นะคะเราจะไปฟังด้วยกันค่ะว่าใครคือผีปูแสะย่าแสะและทำไมดงที่ว่าถึงได้ยังไม่มีใครกล้าจัดการและถางมันจนถึงทุกวันนี้
เรามาเริ่มกันที่ตำนานก่อนเลยนะคะซึ่งตำนานเนี่ยเขามีปรากฏอยู่ในตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่
ค่ะ
แล้วก็ตำนานโยนกด้วยนะคะปู่แสย่าแสเนี่ยเป็นผียักษ์ในตำนานที่ผูกโยงกับการถือศีล
อืม ค่ะ อืม
การละเลิกความรุนแรง แล้วก็มีความสัมพันธ์แปลกๆกับพุทธศาสนาด้วยนะคุณ
อา
ปู่ย่าทั้งสองเขาเคยเป็นยักษ์ดุร้ายค่ะแต่พอมาเจอพระพุทธเจ้าแล้วก็เกิดศรัทธาขึ้นนะคะ
ค่ะ
เลยหันมารับศีลห้าแทน
อืม
แต่ก็มีบันทึกอีกที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าในสมัยพญามังรายสร้างเมืองเชียงใหม่ ปีพุทธศักราช หนึ่งพัน แปดร้อยสามสิบเก้า เนี่ยเขาได้พบเจอกับยักษ์คู่ค่ะคุณ
ค่ะ
ก็เลยต้องทำสัญญาเลี้ยงด้วยเนื้อมนุษย์ปีละหนึ่งครั้ง
โอ
เพื่อที่จะไม่ให้เขาทำร้ายชาวเมืองอะนะคะ
้ ค่ะ
ซึ่งในปัจจุบันเองเนี่ยเขาก็เปลี่ยนจากเนื้อมนุษย์มาเป็นเนื้อควายตัวผู้ค่ะคุณ
อืม
มีบันทึกในตำนานอีกที่หนึ่งในพื้นเมืองเชียงใหม่นะคะ เขาใช้ถ้อยคำว่าแสะเป็นชื่อของยักษ์เพศชาย
เออ
แล้วก็ย่าแสะที่เป็นภรรยาของยักษ์เพศชายเมื่อกี้เนี่ย บางสำนวนเขาก็เรียกว่าแม่แสะ
อา อย่างงี้นี่เองนะคะ
อืม
เลยกลายเป็นที่มาของพิธีกรรมที่เรียกว่าเลี้ยงดงนั่นเองนะคะ
ถูกค่ะ ซึ่งพิธีเลี้ยงดงเนี่ยนะคะ เขามีขึ้นที่ตำบลแม่เหียะจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ
จัดขึ้นในช่วงประมาณเดือนเก้าของภาคเหนือ หรือก็คือเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนของทุกปีค่ะ
ค่ะ
บรรยากาศในพิธีเนี่ยนะคะ ทั้งขลังทั้งดิบทั้งศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะมีเชือดควายจริงด้วยนะคุณ
อืม
ซึ่งคนทรงเนี่ยเขาก็ทานเนื้อดิบที่เชือดไปจริงๆ
อุ๊ย
ฟังดูแล้วไม่ค่อยสบายหูสบายใจเลยนะคุณนะ
จริงค่ะ น่าสงสารน้องเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันก็สะท้อนความเชื่อแบบ
ใช่
Animism นะคะ หรือว่าความเชื่อดั้งเดิมของชาวลัวนะคะ
อืม
ที่เห็นผีเป็นอำนาจปกปักรักษาธรรมชาติ
ค่ะ
ป่าเขาและชีวิตคนค่ะ
นี่แหละค่ะ ก็เลยทำให้เกิดคำถามขึ้นมานะคะว่าพิธีแบบนี้ยังควรมีอยู่ไหมในสังคมของเรานะคะ
อื ม
บางคนเนี่ยเขามองว่ามันป่าเถื่อนนะคุณมันโหดร้ายต่อสัตว์นะคะแต่ว่าคนในชุมชนเนี่ยเขามีมุมมองว่าสิ่งนี้มันคือหน้าที่ค่ะ
ใช่ค่ะ อืม
เป็นการแสดงความเคารพต่อผีบรรพบุรุษที่ปกป้องผืนป่าของเขา
อืม อา และคุณรู้ไหมคะว่าบางช่วงเนี่ยพิธีอะเคยถูกยกเลิกไปนะเพราะว่ากระแสต่อต้านจากคนนอกชุมชนค่ะ
อุ้ย ค่ะ
แต่ชาวแม่เหียะเนี่ยกลับขอให้พิธีอะฟื้นกลับขึ้นมานะคะ เพราะว่าพวกเขาเชื่อว่าถ้าไม่ทำเนี่ยก็อาจจะเกิดอาเพศได้นะ
อืม
เช่นฝนไม่ตกนะคะ ป่วยไข้หรือว่าเกิดเหตุร้ายแรง เพราะว่ามันคือความกลัวแบบดั้งเดิมนะคะ ผสมความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
แล้วที่น่าสนใจก็คือผีปูแสะย่าแสะเนี่ยไม่ใช่แค่ผีเฉยๆนะคะ แต่คือผีอารักษ์ค่ะ หรือว่าผีเมืองที่มีอำนาจในการปกป้องรักษาเมืองเชียงใหม่เลยทีเดียวนะ
อืม
ถึงขนาดเคยมีคนเปรียบเปยว่าปู่แสะย่าแสะเนี่ยคือรากฐานของระบบผีล้านนา และลูกๆของท่านเนี่ยก็ยังแยกย้ายไปดูแลเมืองแต่ละเมืองด้วยนะคะ
ค่ะ อ๋อ
เช่นเจ้าสร้อยเนี่ยจะดูแลเมืองแม่แจ่มค่ะ ส่วนเจ้าบัวรพาเนี่ยจะดูแลเมืองเวียงแหงค่ะ
อา แต่คุณรู้ไหมมีประเด็นที่เขาวิเคราะห์กันมาอีกประเด็นหนึ่ง คือคำอธิบายของนักวิชาการอย่างคุณณหทัยแสนมงคลค่ะ
เออ
เขาเป็นนักเขียนแล้วก็เป็นนักวิชาการอิสระ
ค่ะ
ซึ่งเขามองว่าตำนานนี้นะคะ สะท้อนถึงการเปลี่ยนผ่านของอำนาจ การเปลี่ยนผ่านของวัฒนธรรมแล้วก็อัตลักษณ์ เหมือนกับว่าปู่แสะย่าแสะเนี่ยเป็นชาวลัวะนะคะส่วนพระพุทธเจ้าก็คือชาวคนเมือง
ค่ะ
ซึ่งนี่นะคะเป็นการตีประเด็นที่ลึกเข้าไปอีกประเด็นหนึ่งเพราะมันไม่ใช่แค่ผีค่ะคุณ
ค่ะ อืม
แต่เป็น
ค่ะ
narrative ที่คนเมืองเขาใช้อธิบายการเปลี่ยนผ่านจากเจ้าของดั้งเดิม สู่ผู้มาใหม่ที่เจริญกว่า ก็เป็นเรื่องของอำนาจไปอีกนะ
อาใช่ค่ะแล้วทุกวันนี้นะคะ
อืม
ความเชื่อเรื่องปู่แสะย่าแสะก็ยังคงอยู่ อาจจะไม่ใช่ในรูปแบบของความกลัวนะคะ แต่ว่าอยู่ในรูปแบบของความต้องการสิ่งยึดเหนี่ยว
ค่ะ
เพราะบางครั้งเนี่ย
อืมอืม
คนเราก็ไม่สามารถจะต้องการคำอธิบายที่เป็นเหตุเป็นผลนะคะ แต่ต้องการความหวังค่ะ
ค่ะ
การปลอบประโลมใจในช่วงเวลาที่ยากลำบากนั่นเอง
อา สุดท้ายแล้วเรื่องผีเรื่องศรัทธาเนี่ยมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราเชื่อหรือเปล่านะคุณ
ค่ะ
มันอาจจะขึ้นอยู่ที่ว่า เราต้องการสิ่งใดมาบอกว่าเราเป็นใครใช่หรือไม่
อืม
อืม
และสำหรับชาวแม่เหียนะคะคำตอบของเขาอาจจะคือเราคือลูกหลานของปู่แสะย่าแสะเป็นคนของผืนดินแห่งดอยคำที่ยังคงเชื่อว่าผีคือผู้ปกปักรักษาป่าและเราคือคนของป่าค่ะ
อืม ค่ะ ถือว่ามีอิทธิพลต่อชาวเมืองเชียงใหม่มากอืม
ใช่ค่ะ นอกจากจะสะท้อนระบบความเชื่อและการอยู่ร่วมกับธรรมชาติแล้วเนี่ย มันจะเป็นสัญลักษณ์ของผีปกปักรักษา
ค่ะ
แล้วก็มีบทบาทความสำคัญทางสังคมด้วยนะคะ
อืม
ในยุคก่อนล้านนาเนี่ยหัวหน้าเผ่าลัวค่ะ หรือผู้นำทางจิตวิทยาอาจถูกแทนด้วยภาพยักษ์ในตำนาน
อืม
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยก็ต้องมีการมอบส่วยนะคะ เพื่อยืนยันการรับอำนาจ ดังนั้นพฤติกรรมนี้เนี่ยจึงเป็นการจัดลำดับชนชั้นและอำนาจระหว่างผู้ปกครองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็คือผีหรือผู้นำผู้ใต้ปกครองก็คือชาวบ้านนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงการปรับตัวค่ะเมื่อศาสนาพุทธเข้ามาในยุคของพญามังราย เริ่มมีการผสมสานระหว่างผีและพุทธ
อืม
เนื้อมนุษย์ถูกแทนด้วยเนื้อควายค่ะ หรือก็คือการร่วมมือและเป็นชุมชนเดียวกันนั่นเอง
อาก็เลยกลายเป็นการรักษาอัตลักษณ์ท้องถิ่นไปด้วย
ใช่
อย่างปัจจุบันนี้นะเขาก็ยังหลงเหลือในเชิงของสัญลักษณ์นะคะรวมทั้งสายสัมพันธ์ของบรรพบุรุษอะไรประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ อืม
หรือแม้แต่การทำพิธีกรรมเองเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่คนในชุมชนร่วมแรงร่วมใจกันยกตัวอย่างเช่นนะคะการเตรียมอาหารหรือว่าการจัดขบวนค่ะแล้วก็บทบาทของผู้นำชุมชนเนี่ยก็ยังคงชัดเจนนะถือว่ายังเป็นศูนย์รวมทางจิตวิญญาณอยู่ซึ่งในตำนานนี้นะคะก็ยังถูกใช้ในงานท่องเที่ยวทางด้านวัฒนธรรมด้วยมีการเล่าเรื่องเมืองเชียงใหม่ให้มันดึงดูดนักท่องเที่ยวหรือดึงดูดแม้กระทั่งคนรุ่นใหม่เองด้วยค่ะคุณคาริน่า
อ่ะ อ่า และอีกหนึ่งประเด็นคือเป็นการสะท้อนบทบาทชายหญิงด้วยหรือเปล่า
อืม
ในตำนานปู่แสะย่าแสะนะคะ เป็นคู่ที่มีบทบาทคู่ขนาน สะท้อนว่าชุมชนโบราณเนี่ยให้ความสำคัญกับผู้นำทั้งสองเพศในเชิงของจิตวิญญาณ
อืมอืม
และปัจจุบันนี้นะคะยังคงรักษาการบูชาผีคู่ชายหญิงด้วย
ค่ะ อาแค่เรื่องเล่าที่มาเนี่ยก็รู้สึกมีความสุขแล้วได้รับ่สาระไปพร้อมๆกับความรู้
ใช จริงค่ะ
ซึ่งคุณคันคุไรเขาไม่ได้มาตัวเปล่าอีกแล้วคุณ
อืม
เขาจะต้องพกเรื่องเล่าที่มันน่ากลัวมากๆมาด้วยแน่นอน
อุ๊ยมาดูกันนะคะว่ามันจะเลิศแค่ไหนคะ แต่ก่อนจะไปเจอกับคุณคันคุไรเนี่ย
ค่ะ
รายการมนต์ลี้เมืองนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลสำคัญที่ทำให้เรื่องราวของผีปูแสะย่าแสะในคืนนี้ชัดเจนและลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะคะ
ขอขอบคุณงานเขียนจากอาจารย์อัมพาอาสาในบทความปู่แสะย่าแสะกับประเพณีเลี้ยงผีเมืองเชียงใหม่จากวารสารสุรนารี Journal of Social Science ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
รวมถึงข้อมูลจากเว็บไซต์ล้านนาคดีของมหาวิทยาลัยแม่โจ้และบทความปูแสะย่าแสะความเชื่อและพิธีกรรมจะคงอยู่หรือเสื่อมสลายจากนักศึกษากลุ่มวิชาวารสารศาสตร์บูรณาการคณะสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลนักวิจัยและนักเขียนทุกๆท่านนะคะที่ถ่ายทอดภูมิปัญญาความเชื่อของผู้คนในดินแดนลี้ลับให้กับพวกเราได้รู้จักผีปู่แสะย่าแสะในอีกหลากหลายมุมมองค่ะ
ฟังเรื่องผี ฟังมนต์ลี้เมือง ช่วงเล่าผีตามตำรา คำเล่าจากปากคน หรือเสียงร่ำร้องจากวิญญาณ
เอาละค่ะ รับฟังสาระเต็มๆจากคุณคาริน่าและคุณโกตตี้แล้วนะคะ มาต่อที่เรื่องหลอนๆกับคันคุไลต่อเลยนะคะ คืนนี้เรามีเรื่องเล่าจากสามคนที่เกี่ยวข้องกับปู่แสะย่าแสะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ คนแรกคือ พี่อ้อย คนเชียงใหม่แท้ๆที่เคยร่วมพิธีจริงตั้งแต่เด็กค่ะ คนที่สองนะคะ คือแม่คำร่างทรงของย่าแสะ และคนสุดท้ายเป็นเรื่องเล่าของคนที่เคยไปลบหลู่แล้วเจอเรื่องไม่คาดฝัน พี่ต่อนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มจากพี่อ้อยก่อนเลยนะคะ พี่อ้อยเล่าให้คันคุไลฟังว่า พิธีปู่แสะย่าแสะจะจัดทุกปีช่วงเดือนหก โดยจะมีการตั้งเครื่องเซ่นไหว้กลางลานโล่ง มีพ่อหมอประจำหมู่บ้าน เป็นผู้นำพิธี พี่อ้อยบอกว่า ตอนเด็กๆก็ไม่ได้เข้าใจอะไรมากหรอกค่ะ แค่นึกว่ามันน่ากลัว เพราะทุกคนเงียบหมดเลย ไม่มีใครกล้าหัวเราะหรือพูดเสียงดัง ตอนที่น่าจดจำที่สุดสำหรับพี่อ้อยนะคะ คือปีหนึ่งค่ะ ที่ฝนตกหนักทั้งคืนก่อนพิธี แต่พอตอนเช้า พอเริ่มพิธี ฝนหยุด ลมสงบ และแดดส่องลงมาที่ลานพิธีแบบพอดีเป๊ะเลยค่ะ พ่อหมอบอกว่า นั่นแปลว่า ปู่แสะย่าแสะรับรู้และยินดีแล้ว และพอแม่คำลุกขึ้น พูดด้วยเสียงแปลกๆว่า ทั้งที่นั่งมาเงียบๆ พี่ก็ถึงกับอึ้งเลยค่ะ พี่อ้อยยังบอกอีกว่า เวลาเห็นร่างทรงพูด เป็นปู่แสะย่าแสะ ทุกคนจะก้มหน้าเงียบ ไม่มีใครกล้าสบตา ไม่มีใครกล้าลุกเดิน เพราะเขาเชื่อว่าดวงวิญญาณท่านกำลังอยู่ตรงนั้นจริงๆ ถัดมาค่ะ คันคุไลได้พูดกับแม่คำนะคะ ที่ตอนนี้อายุ หกสิบสาม ปีแล้ว และยังเป็นร่างทรงของย่าแสะอยู่ทุกปี แม่คำเล่าให้ฟังว่า เธอเริ่มเห็นความฝันแปลกๆตั้งแต่อายุ สามสิบ ค่ะ ฝันทุกคืนค่ะ เห็นหญิงชายใส่เสื้อลัวสีแดงดำ เดินมาใกล้ๆ แล้วพูดแค่คำเดียวว่า ถึงเวลาแล้ว แล้วก็หายไปค่ะ ตอนแรกแม่คำไม่กล้าบอกใคร เพราะกลัวคนหาว่าบ้า จนกระทั่งวันหนึ่ง พ่อหมอของหมู่บ้านมาหาที่บ้าน บอกว่า ปู่แสะย่าแสะเขาเลือกเจ้าแล้ว อย่าขัด ตั้งแต่นั้นแม่คำก็เริ่มเข้าพิธีทุกปี โดยในคืนก่อนพิธีต้องงดอาหารคาว งดพูดจาหยาบ และอยู่เงียบๆสวดมนต์ในใจตลอด ตอนท่านเข้าสิงรู้สึกเหมือนมีใครเอาหัวใจออกไปเลยค่ะ เสียงเปลี่ยนเอง ร่างกายเบา เหมือนไม่ใช่เราแล้ว แต่พอท่านออกไป เราจะหมดแรงเหมือนโดนดูดวิญญาณออกไปจริงๆเลยค่ะ แม่คำยังเล่าอีกว่า เคยมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปแล้วหัวเราะเยาะตอนพิธี ทันทีที่ร่างทรงพูดว่า ย่าขอให้มันหยุด กล้องของคนนั้นดับทั้งที่แบตยังเต็ม และวันรุ่งขึ้นนักท่องเที่ยวคนนั้นก็ไข้ขึ้นนอนสมไปสามวัน คันคุไลมีเรื่องของคุณต่อนะคะ ซึ่งเคยไปเที่ยวน้ำตกแถววัดดอยคำ แล้วบังเอิญไปตรงจุดที่ชาวบ้านทำพิธีโดยไม่รู้ค่ะ ตอนนั้นคุณต่อกับเพื่อนไปกางเต็นท์แถวๆน้ำตก พอเดินไปอีกนิดเห็นศาลเล็กๆกับของเซ่นไหว้วางอยู่ เพื่อนของคุณต่อไม่รู้ว่าเป็นพิธีอะไร เลยพูดล้อเลียนว่า เฮ้ย เรียกผีออกมาหน่อยดิ แล้วก็หัวเราะกัน คืนนั้นเต็นท์ทั้งสองหลังมีเสียงคนเดินรอบๆค่ะ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่แถวนั้น และในฝันของคุณต่อ เห็นเงาผู้หญิงแก่ๆ ผมยาว ใส่ชุดดำยืนจ้องอยู่เฉยๆ ไม่พูดอะไร วันรุ่งขึ้นเพื่อนของเขาบาดเจ็บจากการลื่นหิน ทั้งที่เดินทางเดิมทุกวันไม่เคยลื่น ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่า ไม่มาขอขมาหรือขอโทษ อาจจะมีเรื่องใหญ่ตามมา คุณต่อเลยกลับไปที่ศาลเล็กๆ จุดธูปขอขมา แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกเลยหลังจากนั้น ฟังมาทั้งหมดแล้วนะคะ คันคุไลเชื่อว่าคุณผู้ฟังคงสัมผัสได้ว่าเรื่องของปู่แสะย่าแสะไม่ใช่แค่ความเชื่อในผีหรือวิญญาณ แต่มันคือความผูกพันระหว่างคนกับผืนป่า ความเคารพต่อสิ่งที่มองไม่เห็น และการอยู่ร่วมกันอย่างถ่อมตนค่ะ
เฮ้ยขนลุกอีกแล้วเหมือนกันนะ
เฮ้ย จริงค่ะ
โกสตี้ไม่กล้าปิดไฟนะต้องเปิดตลอด
จริงค่ะ
ห้ามปิดเลยนะไฟเนี่ย
ใช่ ตอนแม่คำพูดว่าถึงเวลาแล้ว คือขนลุกขึ้นคอเลยอ่ะคุณผู้ฟัง
จริง คือถ้าเป็นโกสตี้นะแบบมีใครมาเข้าฝันแล้วก็เรียกชื่อแบบโกสตี้โกสตี้อีฉันกรี๊ดนะคะกรี๊ดทะลุหน้าต่างทะลุประตูบ้านออกไปเลย
จริง <laughs> แต่อย่างว่าเนอะฟังแล้วก็รู้สึกว่าความเชื่อพวกเนี้ยมันละเอียดอ่อนมากเลยอะ
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่เรื่องผีนะคะแต่มันคือการให้เกียรติความเคารพแล้วก็การอยู่กับธรรมชาติแบบถ่อมตนนะคะ
อืม ค่ะถึงแม้ว่ามันจะฟังดูน่ากลัวนะคะแต่มันก็สัมผัสได้ถึงเหตุได้ถึงผลแล้วก็ความสวยงามของวัฒนธรรมนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะว่าแต่คุณคันคุไรกับคุณโกสติ้งเนี่ยเคยไปพิธีเลี้ยงดงไหมคะ
ค่ะ จริงๆดิฉันนั้นยังไม่เคยนะแต่ว่าคุณกันกุไรเขาชวนดิฉันนะคะเพราะว่าเขาอะมีบ้านพักอยู่แถวๆนั้นเขาบอกว่าเขาจะเป็นไกด์ให้ดิฉันด้วยเออ
อืม อ่า
ถูกต้องเลยค่ะดิฉันเนี่ยมีบ้านอยู่แถวนั้นนะคะ ก็เลยได้ยินเรื่องเล่าบ่อยๆ พวกเราสามคนต้องมีทริปสักครั้งแล้วนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ถูกค่ะ
ไม่ใช่แค่ไปพิธีเลี้ยงดงนะคะ จริงๆเราสามารถไปกราบไหว้บูชาวัดพระธาตุดอยคำ
อา
สามารถไปกราบไหว้ได้นะคะ
สิริมงคลเนาะคุณ
ใช่
ใช่
เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ส่วนคุณผู้ฟังท่านไหนนะคะที่เคยไปเที่ยวหรือว่ากำลัง plan จะไปเที่ยวเนี่ยสามารถคอมเมนต์แนะนำหรือว่าแชร์ประสบการณ์ดีๆให้พวกเราฟังได้นะคะ
อาฟังเรื่องผีแล้วได้ทริปเที่ยวด้วย
ใช่
อา
คืนนี้นะคะมนลีเมืองจะพาไปเปิดดงเปิดใจ แล้วก็ได้รู้อะไรมากกว่าคำว่าตำนานผี และถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากให้เราหยิบตำนานไหนมาเล่าอีกนะคะ หรือว่ามีเรื่องลี้เมืองอะไรอยากจะแชร์กับเรานะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะคัดเลือกคอมเมนต์ที่มีคนกดถูกใจมากที่สุด
ค่ะ
มาเล่าให้คุณฟังเนี่ยได้หลอนทั้งคืนกับพวกเราสามคนอีกแน่นอนค่ะ
อืม ชัวร์เลย
ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าว่ามนต์ลี้เมืองจะมีผีตำนานไหนรอหลอกคุณอีกนะคะ ในวันเสาร์หน้าเวลา ห้าทุ่มครึ่ง ถึง ห้าทุ่มห้าสิบ ทาง YouTube Channel ล้านนา ไนตี้ช็อค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเรากันด้วยนะคะ
หวังว่าคืนนี้ทุกคนจะนอนหลับฝันดีนะคะ
มนต์ลี้เมือง ฟังเรื่องผี ฟังมนต์ลี้เมือง พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปรู้จักตำนานลึกลับ เรื่องเล่าขนหัวลุกในแผ่นดินล้านนา จากช่วงเปิดตำราผี พาคุณผู้ฟังไปรู้จักผีนานาประจำถิ่นภาคเหนือ และคำเล่าจากปากคน หรือเสียงร่ำร้องจากวิญญาณ ในช่วงเล่าผีตามตำรา ทุกวันเสาร์ห้าทุ่มครึ่ง ทาง YouTube Channel ล้านนา ไนท์ช็อค
ฟังเรื่องผี ฟังมนต์ลี้เมือง คุณกำลังฟังล้านนาไนท์ช็อคกับรายการมนต์ลี้เมือง